วิธีเปลี่ยนชุดปั๊มหมึกสำหรับเครื่อง Epson นะครับหลายๆคนซื้อชุดปั๊มไปเปลี่ยนเองใช้งานไม่ได้นะครับเปลี่ยนแล้วหมึกไม่ออกทำไมมันถึงใช้งานไม่ได้เดี๋ยวดูคลิปนี้ครับ หลายๆคนซื้อชุดปั๊มมาเปลี่ยนก็ต้องระวังด้วยนะครับถ้าซื้อทางอินเทอร์เน็ตมันก็จะมีชุดปั๊มที่แบบ ของเทียบเท่าของเลียนแบบนะครับถ้าจะให้ดีก็ซื้อกับศูนย์บริการหรือตัวแทนจำหน่ายนะครับผมอันนี้คือปั๊มนะครับที่เราจะเอามาเปลี่ยนเนาะการเปลี่ยนชุดปั๊มไม่ได้ยากนะครับมันจะมีน็อต2ตัว Epson จะคล้ายๆกันนะครับตัวปั๊มจะอยู่ทางด้านขวาของตัว เรานะครับผมนะเราถอดน็อตแล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นครับ น็อตจะมีอยู่2ฝั่งเรายกขึ้นนะครับแบบนี้นะแล้วก็หาอุปกรณ์มาค้ำไว้นะครับ ตอนยกขึ้นเนี่ยระวังตัวสายหลุดนะครับสายแพรหลุดเนี่ยนะฮะบางทีสายมันหลุดใส่กลับไม่ได้อาจจะมีปัญหานะเวลาเรา ประกอบหรือแกะนะครับจากนั้นเราค้ำแบบนี้ไว้นะครับ แล้วเรามาถอดตัวนี้ออกนะ เนี่ยถอดตัวฝาครอบหมึกทิ้งตรงนี้ครับมันจะมีน็อตด้านหลังเนี่ยนะฮะเราถอดน็อตออกนะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ไปทางด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีน็อตอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับตรงกล่องผ้าซับหมึกนะ อาการนี้นะครับที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าตัวปั๊มมันตกนะครับคือเครื่องใช้งานประจำอยู่นะครับน้ำมันไม่ค่อยออกใช้วันสองวันไม่ออกอีกแล้วต้องสั่งล้างหัวพิมพ์ตลอดถึงจะใช้งานได้นะครับนี่ปั๊มมีปัญหานะครับแบบเหมือนคล้ายๆประมาณว่าอาการประจำรุ่นของเขานะครับ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกครับตัวกล่องผ้าซับหมึกถ้ามันล้นเราก็เปลี่ยนได้นะครับ จากนั้นเราก็ถอดตัวนี้ออกมาครับ ดึงออกมาได้เลยเห็นไหมครับหลุดง่ายๆเลยนะจากนั้นตัวที่เราจะเปลี่ยนนะครับโอ้ขี้แมงสาบเต็มเลยนะทุกคน ทำความสะอาดลูกค้าก่อนนะฮะ ขี้แมงสาบเต็มเลยครับ จากนั้นนะครับ ให้เรา ดันตลับไปก่อนมันจะดันไม่ได้นะครับเราเห็นเฟืองขาวๆไหมเราหมุนเข้าหาตัวเรานะครับเฟืองนี้นะ หมุนเข้าหาตัวเราแบบนี้ครับพอหมุนเข้ามาแบบนี้แล้วนะครับมันจะมีเดือยตรงนี้ขาวๆตรงนี้ฮะ เราดันเดือยครับดันนะเราหมุนแล้วดันเดือยนะครับ เดือยมันจะตีลงตัวนี้มันจะขยับออกมาได้แบบนี้นะจากนั้นนะครับไอ้ที่เราจะถอดคือปั๊มตัวนี้ครับที่เราจะเปลี่ยนนะ มันจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ มันจะมีน็อตอยู่2ตำแหน่งนะ จากนั้นนะครับเราก็ถอดสายหมึกทิ้งออกนะครับ นี่ไล่สายนะครับเอาสายออกนะ เราก็ดึงออกมาตรงๆได้เลยครับ อันนี้คือปั๊มที่เสียนะครับเราจะถอดออกนะฮะ ปั๊มมันตกนะครับพอปั๊มมันตกมันทำให้ตัว เครื่องเนี่ยนะครับมันไม่สามารถดูดน้ำหมึกได้นะครับอันนี้เราจะเปลี่ยนออกนะครับ อันนี้คือตัวใหม่ที่เราจะเปลี่ยนคืนให้ลูกค้านะครับ ทุกรุ่นจะทำคล้ายๆกันนะครับการเปลี่ยนชุดปั๊มไม่ได้ยุ่งยากนะแต่เราก็ต้องดูด้วยเวลาเราแกะนะครับ แต่ถ้าดูแล้วไม่ชำนาญก็ อย่าไปทำเองนะครับยกไปให้ร้านจัดการให้นะครับ อันนี้ถอดออกก่อนนะครับเป็นที่ครอบนะ อันนี้สายหมึกทิ้งนะครับเราเอามาสอดเข้าตรงรูด้านล่างเหมือนเดิมนะ ของเก่าอยู่ยังไงของใหม่เราก็ใส่กลับคืนเข้าไปแบบนั้นครับ เวลาเราใส่กลับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เดือยขาวๆตรงนี้เราใส่ให้ตรงรูนะครับคิดง่ายๆถ้าเราใส่ตรงนะครับมันจะลงล็อกพอดีมันจะไม่ฝืนนะรูน็อตมันจะวางตรงพอดีนะครับแล้วที่สำคัญนะตัวสายด้านล่างเนี่ยถ้าเราใส่ไม่ดีสายมันจะทับนะครับต้องระวังด้วยนะสายตรงเนี้ยถ้ามันทับมันดูดหมึกไม่ได้นะครับ นี่นะครับถ้ามันเข้าล็อกของมันพอดีนะรูน็อตต่างๆนะครับมันจะลงล็อกพอดีเลยนะครับผมมันจะไม่เขาเรียกมันจะไม่ขบกันมันจะไม่เกยกันมันจะลงล็อกพอดีเลยนะครับแล้วก็ยึดน็อตคืนเวลายึดน็อตคืนไม่ต้องไปฝืนมากนะครับเอาแค่อยู่นะครับเอาแค่อยู่ไม่ต้องไปแบบหมุนจนแรงนะครับเดี๋ยวมันแตกนะ หมุนแค่อยู่นะหมุนแค่พอแน่นนะครับ พอเราใส่แล้วก็เช็คตรงสายตรงนี้ด้วยนะครับสายตรงนี้นะไม่งั้นมันจะไปกดตรงนี้นะครับมันจะไปกดทับแล้วทำให้ตัว สายเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้นะครับตัวปั๊มเนี่ยมันจะดีดได้แบบนี้เห็นไหม นี่นะครับอันนี้คือปั๊มใหม่นะครับสายตรงนี้นะครับเราก็เสียบเข้าคืนนะครับ ปั๊มตรงนี้เราก็จะส่งคืนลูกค้านะครับ จากนั้นเราก็ประกอบคืนนะ การประกอบไม่ได้ยากนะครับผมมันจะมี ตามจริงเราถอดออกยังไงเราประกอบอย่างนั้นนะมันจะมีรูอยู่เห็นไหมครับรูเนี่ยมันจะตรงกับพลาสติกพอดีนะเวลาเราใส่เข้าไปนะครับ ค่อยๆทำนะครับเครื่องปริ้นเนี่ยมันไม่เหมือนอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับมันต้องใจเย็นๆเนาะเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่แบบค่อนข้างที่จะ ใช้ความละเอียดนิดนึงเพราะว่าถ้าเราประกอบผิดหรือประกอบไม่ดีนะครับหรือทำพลาดเนี่ยมันอาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้หรืออาจจะทำให้อาการเครื่องเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับผมทำให้แบบ แก้งานไม่จบนะครับหลายๆคนตอนแกะเสร็จพอประกอบกับเครื่องใช้งานไม่ได้ก็มีนะครับแล้วเราก็ใส่ตัวนี้คืนนะ ของผ้าหมึกนะครับดันเข้าไปได้เลยครับ อุปกรณ์ทุกอย่างถ้ามันเข้าล็อกมันจะประกอบง่ายทุกคนมันจะไม่ยุ่งยากหรอกนะครับถ้าเราใส่ถูกล็อกนะ ถ้าเราใส่แล้วมันแลดูฝืนๆมันแลดูใส่แล้วแบบเฮ้ยมันแลดูขัดๆฝืนๆแสดงว่าเราใส่ไม่ถูกนะ จากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องแล้วก็สั่งล้างหัวพิมพ์สักรอบหนึ่งนะครับ หรือถ้าใครอยากจะรู้ว่าปั๊มที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมันใช้งานได้หรือเปล่า หรือมัน ดูดหมึกได้หรือเปล่า เราก็เอาตัวสายหมึกทิ้งออกมาก่อน ออกมาจากรูก่อนนะครับนี่เราก็อาจจะต่อสายหมึกออกข้างนอก เพื่อที่จะดูการทำงานของตัวปั๊มว่ามันทำงานได้ไหมนะครับ แบบนี้นะ จากนั้นนะครับให้เราทำการเปิดเครื่องปริ้นแล้วก็สั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะดูว่าตัวปั๊มเนี่ยมันสามารถดูดน้ำหมึกมาทิ้งด้านหลังได้หรือเปล่านะครับ เราจะได้รู้ว่าปั๊มที่เราใช้งานเนี่ยมันใช้งานได้ไหมนะ เดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมนะครับ ถ้าปั๊มมันใช้ได้นะครับ ตรงนี้ต้องดูดหมึกมาได้นะครับ เห็นไหมครับนี่เห็นไหม เนี่ยปั๊มมันต้องดูดมาแบบนี้ได้ ถ้าเราล้างหัวพิมพ์แล้วปั๊มมันไม่สามารถดูดน้ำหมึกมาทิ้งแบบนี้ได้ แสดงว่าปั๊มมันเสียนะครับ ปั๊มมันประกบตัวตลับหมึกไม่ดีนะครับ ผมให้เราเปลี่ยนปั๊มนะครับ ถ้าเราใช้งานประจำอยู่นะ แบบใช้งานทุกวันอยู่ดีๆก็ไม่ออกก็ต้องมาล้างหัวพิมพ์แล้วใช้งานได้วันสองวันแล้วไม่ออกอีกก็แสดงว่าปั๊มเรามีปัญหา ถ้าใครอยากจะลองเปลี่ยนก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้ราคาไม่ถึงพันนะครับ ตัวปั๊มนะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวรอสักประมาณ 3-4 นาทีเดี๋ยวล้างหัวพิมพ์เสร็จเดี๋ยวเรามา print test ดูอีกรอบนึงนะครับว่าหัวพิมพ์จะใช้งานได้หรือเปล่านะ หลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเราก็มา print test นะครับ มาดูว่าหัวพิมพ์จะออกหรือเปล่านะ แต่ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะมันดูดน้ำหมึกมาได้นะ ใครที่เจออาการแบบนี้นะครับ เบื้องต้นเนาะไม่ต้องถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของปั๊มที่มีปัญหานะ พอเรา test ออกมาแล้วนะครับ หัวพิมพ์ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ผมนี่นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาก็ลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับ ส่วนตัวปั๊มเนี่ยเราก็ใส่กลับเข้าคืนแล้วก็ประกอบเครื่องเข้าคืนนะครับ ถ้าเราทำแล้วไม่ได้นะครับ หรือไม่กล้าทำก็ยกไปให้ร้านจัดการให้เนาะนะครับ อย่าไปแกะหัวพิมพ์หรือถอดหัวพิมพ์เองเนาะถ้าไม่ชำนาญมีโอกาสทำให้หัวช็อตเครื่องช็อตเสียหายได้นะครับ